รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการ SME DIPROM ประจำปี 2567 กันอีกเช่นเคย ปีนี้เรามี 10 สุดยอดธุรกิจจาก 10 ผู้ประกอบการทั่วไทย ที่จะมาให้แนวคิดและแรงบันดาลใจ กับคุณผู้ชมที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าโกโก้ นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังเป็น superfood ในกลุ่มอาหารที่ให้ประโยชน์สูงอีกด้วย ในปัจจุบันมีการปลูกโกโก้หลายพื้นที่ทั่วประเทศ และวันนี้เราจะมาตอกย้ำการเป็นโกโก้ hub ของเมืองไทย กับ PARADAi แบรนด์ช็อกโกแลตสัญชาติไทยที่เลือกใช้โกโก้จากภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช มาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย รสชาติดี มีความเป็นเอกลักษณ์ การันตีด้วยรางวัลระดับโลกเลยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เขียวหวานเมี่ยงคำต้มยำต้มข่า หลายคนอาจจะคิดว่าจ้าจ๋าพูดถึงอาหารหรือว่ากับข้าวนะคะ แต่ไม่ใช่เลยค่ะจ้าจ๋ากำลังพูดถึงช็อกโกแลตแบรนด์PARADAiค่ะ เขากล้าคิดกล้าทำกล้าขายที่สำคัญขายดีมากด้วยนะคะ แล้วยังได้รับรางวัลระดับโลกอีก โอ้โห จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ โอ้โห คุณภูริคะพอได้เข้ามานั่งตรงเนี้ยเจ้าจ๋ารู้สึกเหมือนอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ไม่เหมือนอยู่ในร้านช็อกโกแลตเลยอะค่ะ สมแล้วคุณผู้ชมที่อยู่ที่หอศิลป์ชั้น 3 นะคะ กรุงเทพมหานครนี่เป็นแหล่งรวมงานอาร์ตมากๆ หนึ่งในงานที่ภาคภูมิใจคือช็อกโกแลต
ครับ
จุดเริ่มต้นของPARADAiนะคะ เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
จุดเริ่มต้นมาจากว่าคือด้วยส่วนตัวมีความชอบทานช็อกโกแลตแล้วก็เพื่อนๆที่เรียนมาด้วยกันสมัยเรียนครับเรียนด้านวิทยาศาสตร์การอาหารเสร็จแล้วเราเห็นผลโกโก้ที่นครนะครับเขาทิ้งไว้เขาไม่ได้ทำอะไรเด็กเอามาเล่นเงี้ยเรามีความเสียดายเราก็เลยอยากเอาผลผลิตนั้นมาแปรรูปเป็นช็อกโกแลต
ค่ะ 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 คือเราอยู่ที่นครอยู่แล้ว เป็นคนนครอยู่แล้วปะคะ
คือ ไม่ใช่คนนครครับแต่ว่าพอดีน้องเขยเพื่อนนะครับ
ค่ะ
คุณPARADAiครับที่เขาช่วยหมักโกโก้ทำโกโก้ให้เราเนี่ยเขาอยู่ที่นคร
ค่ะ เอ๊ะชื่อPARADAiนี่คือเป็นที่มาของชื่อแบรนด์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ทำไมไม่เอาชื่อเราขึ้นมาเป็นเจ้าของอะภูริศอะไรเงี้ย
ชื่อ คุณPARADAiเขามีความหมายดีกว่า
มีความหมายว่าอะไรคะ
เป็นเพื่อนพวกพ้องเป็นญาติอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนพาราดอนแล้วมาถึงตรงนี้เนี่ยใช้เวลาเดินทางมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ ก็คือเรา ทดลองตั้งแต่หมักคั่วจนทำช็อกโกแลตเนี่ยประมาณ 2 ปีก่อนที่จะเปิดร้าน
ค่ะ โอ้โห2 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนั้นคะ
คือตอนแรกเราความรู้เป็นศูนย์เกี่ยวกับช็อกโกแลตเลย
ค่ะ
เราก็ทดลองมาก่อน ทดลองมาคั่วทดลองโม่เงี้ย เราก็ดูคลิปดูอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ยังไม่เข้าใจว่าช็อกโกแลตมันเป็นยังไง
ค่ะ
เราก็ไปเรียนชิมช็อกโกแลต
เรียนชิมช็อกโกแลตเหรอคะ
ใช่ครับ เรียนชิมช็อกโกแลต
มันต้องเรียนด้วยเหรอคะ
มันเป็นคอร์สที่เรียนชิมว่ามี taste note อะไรเงี้ย เหมือนเรียนชิมกาแฟ
มันเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งเลยใช่ไหมชิมไวน์ชิมกาแฟ
ใช่ ใช่
taste น้ำหอม
ใช่ประมาณนั้น
ช็อกโกแลตก็คืออีกหนึ่ง
ใช่
แบบแขนงหนึ่ง
พอเราเรียนชิมปุ๊บแล้วเราก็มาปรับปรุงการทำช็อกโกแลตเสร็จแล้วเราก็ถึงมาเปิดร้าน
ก็เลยกลายเป็นPARADAi
ใช่ครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยจาก2 ปีในวันนั้นวันนี้
ถ้ารวมตั้งแต่เปิดร้านมา
ปีแล้วคะ
7 ปีก็เลย 9 ปีกว่า
แต่กว่าที่จะมาเป็นตรงนี้เนี่ยความตั้งใจของเราที่ตั้งใจให้กับPARADAiค่ะตอนแรกเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ
คือตอนแรกเราไม่ได้หวังขนาดนั้น เราก็แค่ว่าลองแปรรูปมาแล้วเราอยากให้ช็อกโกแลตนะครับมีความเป็นไทย
ค่ะ
เราก็ทดลองเรื่อยๆ ให้มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทย แล้วก็ทำช็อกโกแลตบาร์แล้วก็มีทำเป็นบงๆรสชาติช็อกโกแลตแบบไทยๆออกมา
ไทยๆ
ใช่
ทำไมเราถึงอยากจะได้ความเป็นไทยอยู่ในช็อกโกแลตอะคะ
คือจริงๆแล้วตรงบงครับตอนแรกเราก็ทดลองมาหลายรสแต่ว่าพวกชุดรสไทยๆเนี่ยมันมาจะเกิดว่าเราอ่านหนังสือเพื่อนไปเปิดหนังสือในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่มีคนทำครับตอนสมัยท่านทรงศึกษาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ครับมีเชฟสวิตนะครับทำช็อกโกแลตรสต้มยำถวาย
ก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจของเรา
ใช่แล้วเลยลองทำช็อกโกแลตรสต้มยำมา
มีอันนึงคุณภูริจะเดินเข้ามาแต่สะดุดกับคำนี้เพราะว่าเป็นคราฟต์ช็อกโกแลต bean to bar มีที่มายังไงคะ
คือ Bean to Bar ครับช็อกโกแลตครับก็คือทำช็อกโกแลตแบบ process ดั้งเดิมก็คือว่าเราคั่วที่รักษาเอกลักษณ์ของ รสชาติช็อกโกแลตแต่ละพันธุ์แต่ละพื้นที่ที่ปลูกเสร็จแล้วเราก็ process โดยที่เราไม่ได้แต่งกลิ่นสังเคราะห์แล้วเราก็ไม่ได้ใส่น้ำมันพืชเราก็ไม่ได้ใส่ alkali ให้มันมีรสชาติไม่เปรี้ยวครับ
อ๋อ แสดงว่าความหมายของ bean to bar ของเราคือ original
ใช่ครับ
แท้ๆในฝักเป็นยังไงในเมล็ดเป็นยังไง
ในจาก process การเม็ดเป็นยังไงแล้วก็หมักเป็นยังไงครับมันจะได้
แล้วก็มาให้แบบลูกค้าได้ลิ้มรสเลยอีกอันนึงที่จะชอบมากๆคือรางวัลคุณผู้ชมขออนุญาตให้คุณภูริศเล่าถึงรางวัลให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ รางวัลก็คือเราได้หลังเปิดร้านได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเราก็ส่งช็อกโกแลตเราประกวด
อาทิตย์เดียว
ใช่ครับ
โอ้ยทำไมถึงแบบใกล้จะลองลงแข่งลงสนามเลยคะทั้งที่เปิดอาทิตย์เดียว
ก็คือ เราไม่รู้ว่าคุณภาพช็อกโกแลตเราอะ
ค่ะ
ในถ้าเป็นแบบคนชิมระดับโลกเขารู้สึกยังไงเราก็เลยอยากลองส่ง
อันนั้นคือการแข่งขันของอะไรคะ
International Chocolate Award รอบเอเชียแปซิฟิก
โอ้โห
2018
แข่งครั้งแรกก็ไป international เลย
มันปกติมันจะมีที่ Academy of Chocolate กับ International Chocolate Award มี2 Organization ใหญ่ๆ
หลังจากนั้นเราก็ทำเรื่อยๆจนถึงวันนี้เนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าได้กี่รางวัลแล้ว
เกิน 50อะครับ
โอ้โห งั้นจะขอไปเดินดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ ไหนอันไหนคือรางวัลแรกคะ
รางวัลแรกก็เป็นอันนี้ครับ
Growing Country
Going Country ใช่ครับ
อุ้ยนี่ระดับ World เลยนะ
ใช่ครับเป็น World
เพราะสาเหตุมี World ใช่ไหมคะมี Asia Pacific
ใช่ เอเชีย คือปกติจะส่งประกวดเอเชียแปซิฟิกก่อนแล้วก็พอได้ผ่านเอเชียแปซิฟิกแล้วถึงจะส่ง World ได้
นี่แล้วตัวไหนคะที่เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจ
ก็มีรางวัล Overall Winner ครับเป็น 2022 ได้รางวัลเหรียญทองเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทยที่ได้
เจ๋งมากๆ
แล้วก็ 2023 ได้รางวัล Overall Best Dark Chocolate ได้ Gold เหมือนกันแล้วก็ 2024 ก็ Overall Best Dark Chocolate ของ Asia Pacific แต่ว่า 2023 นี้เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกแบรนด์เดียว
ไปดูช็อกโกแลตกันดีกว่าค่ะว่าPARADAiของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ได้ครับ ได้ครับ
ไปค่ะ แพ็กเกจสวยมากก่อนคุยเรื่องแพ็กเกจนี่ทำไมตัวนี้ถึงได้รับรางวัล
ก็คือเป็นอันนี้ที่เราส่งประกวดปีแรกเราก็ได้รางวัล
ที่บอกว่าเปิดร้านอาทิตย์เดียว
ใช่ครับ
อันนี้คือรสอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น dark milk chocolate นครศรีธรรมราช 58% อันนี้เป็น
แล้วตัวนี้ราคาที่บอก
dark milk chocolate เบลิสจากเมสโกโก้จากเบลิส 63%
เอ๊ะจำเห็นเหมือนทุกตัวในนี้ได้รับรางวัลแทบจะทุกตัวเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับมียกเว้นนี้เพราะว่าอันนี้เป็น sugar free ซึ่งมันไม่อยู่ใน category ประกวด
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมค่ะแพ็กเกจสวยมากแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นไทยบ่งบอกถึงความเป็นPARADAiจริงๆอันนี้เราก็มีทีมออกแบบ
เริ่มจากเราให้เพื่อนที่เป็นอาจารย์ด้านออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบให้
ค่ะ แล้วก็พอรวมๆกันก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้คุณผู้ชมได้ดูพรีเมียมสุดๆทรงคุณค่ามากนี่เหมาะมากที่จะเป็นแบบของขวัญ เรามีเป็นเขาเรียกว่าเป็นบาร์ช็อกโกแลตใช่ไหมคะแบบนี้มีทั้งหมดกี่รสชาติกี่แบบคะ
ใช่ครับ ที่วางขายหลักๆก็จะมีอันนี้ถ้าแบบบางทีจันทบุรีเงี้ยถ้ามีเราก็เอาลง
อ๋อคือพอเราจะเขียนตามแหล่งที่มาของช็อกโกแลตเหรอคะ
ใช่ครับตาม origin มาว่ามาจากไหน
แล้วข้างในของบาร์ก็คือเป็นแบบนี้เลย
ก็จะเป็นลายกระหนก
ทุกอัน
ทุกอัน
แล้ววันนี้ล่ะคะคุณ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตเครื่องดื่ม Drink Teen One ครับ
นี่ล่ะคะ
อันนี้โกโก้ powder 100% ไม่มี alkaline
และนี่แหละค่ะบงบงน่ารักมากคุณภูริศมีหลายรสชาติมากและที่สำคัญไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะคะมีรางวัลการันตีด้วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ข้างล่างก็จะเป็นเซตรสชาติไทยครับ
ต้มยำเมี่ยงคำเขียวหวานส้มฉุนต้มข่าเขียวหวานนี่เหมือนได้รับรางวัลเยอะกว่าเพื่อน
ต้มยำเมี่ยงคำเขียวหวาน ส้มฉุนแล้วก็ต้มข่า ใช่ครับ
เพราะอะไรอะคะ
รสชาติมันจะไม่เข้มข้นเหมือนเขียวหวานแบบไทยเราลด drop มาเพื่อให้คนต่างชาติกินง่าย
แต่ที่อยู่ในตู้ตรงนี้คือโอ้โหล้าลานตามากๆขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้โหขอบคุณค่ะ นี่คุณผู้ชมอันนี้คือรสชาติที่คุณภูริจัดมาให้
ใช่ครับ
เอ๊ะเหมือนจะเป็น8รสชาติที่ให้รางวัลหมดเลย
ใช่ครับ
หอมหวานละมุนมาก อร่อยอ่ะ เดี๋ยวจ๋าขอไปเคลียร์คุณภูริก่อนแต่ต้องถามด้วยว่าขายที่ไหนบ้างไปค่ะ ที่เนี่ยสมมติสาไม่ได้มาหอศิลป์เนี่ยสาจังไปทานที่อื่นได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ที่กรุงเทพมีกี่สาขา
ที่กรุงเทพมี3สาขาครับ
ค่ะ
มีที่หอศิลป์มีที่รัชโยธินแล้วก็มีที่โรงแรม JW Marriott
แต่ไม่ใช่แค่กรุงเทพนั้นคุณผู้ชมยังมีต่างจังหวัดด้วย
ที่นครศรีธรรมราชมีร้านโคเต้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ภูเก็ตมี2สาขามีที่ร้าน W แล้วก็มีร้าน PARADAi ภูเก็ต
โอ้โหมีตั้งหลายสาขานะคะแสดงต้องใช้เม็ดโกโก้เยอะมาก
ใช่ครับ
เอามาจากไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่เราร้อยละประมาณ90เราซื้อที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็มีของเราเองด้วยไหมคะ
ของภูเก็ตก็คือเป็นเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนเขามีสวน
แต่ว่า 90% คือซื้อจากสวนต่างๆเหรอคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นนครศรีธรรมราชแล้วก็มีที่ตรังแล้วก็มีที่จันทบุรี
อ๋อ เพราะว่าวัตถุดิบของเราได้มาจากนครด้วยหรือเปล่าคะแล้วถึงมุ่งไปที่ภาคใต้
ส่วนหนึ่งที่ภาคใต้เพราะว่าที่นครคุณPARADAiอยู่นครเขาก็ดูแลร้านได้ที่ภูเก็ตก็คือเพื่อนอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็มีหุ้นส่วนเพื่อนที่อยู่ที่ภูเก็ตเขาก็ช่วยดูแลร้านได้
ค่ะ อ๋อแต่ว่าทีเนี้ยพออยู่ในเขตของภาคใต้เนี่ยแน่นอนว่าจะมีพี่น้องที่เป็นชาวมุสลิมซึ่งก็จะมีข้อจำกัดอย่างนี้เรามีวิธีการบริหารจัดการแบรนด์ของเรายังไงคะ
คือจริงๆแล้วช็อกโกแลตบาร์ของเราครับของเราเป็นฮาลาลอยู่แล้วแต่ว่าเรากำลังทำเรื่องฮาลาลครับได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมแล้วก็สำนักงานการอิสลามแห่งประเทศไทยครับ
เขาเข้ามามีบทบาทยังไงเหรอคะ
ก็ช่วยให้เราได้ฮาลาลเราก็ต้องทำเอกสารแล้วก็ทำปรับปรุงรายการผลิตให้ได้ตามมาตรฐาน
แล้วกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาเป็นการต่อยอดเหรอคะหรือว่าแนะนำคะ
เป็นตัวกลางแนะนำให้เราติดต่อเจ้าที่สำนักงานกลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับ
อ๋อแสดงว่านี่ก็คืออีกไม่นานเราก็จะได้เครื่องหมายฮาลาลนี่ทำให้เราขยายออกไปได้อีกใช่ไหมคะกลุ่มลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี้เราก็ต้องขยายไปถึงต่างประเทศด้วย
เรายังไม่ถึงขนาดนั้นเราให้ลูกค้าอิสลามที่หรือคนตะวันออกกลางครับที่มาเที่ยวภูเก็ตเขาเข้าร้านอยู่แล้วแต่ว่าให้เขามั่นใจในการซื้อสินค้า
เมนูคุณผู้ชมชื่อบนเมนูแต่ละอันเนี่ยเป็นเมนูที่ยาวมากเขียนอะไรไว้บ้างคะตรงนั้น
ก็คือเราก็จะบอกว่าเมนูนี้คืออะไรแล้วก็มีรสชาติประมาณไหน
บอกไว้ก่อนเลย
บอกให้ลูกค้าตัดสินใจเลยว่ารสชาติมันประมาณนี้นะ
อุ้ยเรื่องนี้เราจะต้องมีเมนูจำกัดใช่ไหมคะประมาณกี่เมนูคะสำหรับเครื่องดื่ม
ใช่ครับ เครื่องดื่มเราก็มีอยู่หลักๆก็จะมี signature แล้วก็มี single origin single origin ก็จะมีนครศรีธรรมราชมีภูเก็ตแล้วก็มีตรัง
ถ้าอย่างนั้นต้องไปทดลองกันแล้วนะคะว่ารสชาติที่เขียนบนเมนูกับของจริงเนี่ยจะได้ตามนั้นหรือเปล่าไปไหมคะ
ได้ครับ
ไปค่ะ นี่แหละค่ะเมนูที่อาจารย์บอกนะคะว่าแต่ละรสชาติเนี่ยเมนูเขายาวมากเลยทีนี้จ๋าจะต้องสั่งยังไงดีคะ
ถ้าเป็น original ก็เป็น signature ครับ
อันนี้
ใช่ครับ แต่มี signature แล้วก็เป็น
Signature Single
single origin signature ก็คือเป็น signature ตั้งแต่เปิดร้านถ้า single origin ก็คือแยกว่าเป็นช็อกโกแลตภูเก็ตช็อกโกแลตตรังช็อกโกแลตนครศรีธรรมราช
ถ้างั้นสั่งยังไงดีคะเอาอันไหนดีคะ
เป็น signature dark ช็อกโกแลตร้อนดีกว่า
ได้ค่ะ นี่คือเป็นเมนูแรกเริ่มเดิมทีของร้านทำไมถึงเป็น
ใช่
72% dark chocolate
ตอนแรกเราชิมแล้วรู้สึกว่ากันนี้กำลังดี
72% นี่คืออะไรเหรอคะ
เปอร์เซ็นต์ตัวโกโก้ครับ
คือแปลว่ามีตัวโกโก้อยู่ในนี้ 72% แล้วมันต่างกันยังไงคะ double choc กับ
double คือก็เป็นเหมือนกาแฟก็เป็น double shot ช็อกโกแลตก็เป็น double shot เหมือนกัน
อ๋อ นี่คือคั่วกลาง
มีคั่วกลางประมาณ
อ๋อแต่ฝั่งนี้ก็คือคั่วอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วนี่ก็คือได้รางวัลเหมือนกันอันไหนที่เป็นที่นิยมที่สุด
ถ้าคนนิยมก็จะเป็น 75 dark chocolate ครับ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมมาเลยค่ะมาค่ะนี่ก็คือตัว original signature ขอบพระคุณมากค่ะ บอกเลยว่าใครที่เป็นช็อกโกแลต lover ต้องมาที่ PARADAi สักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนที่จะจับเป็นคือเขาหอมเขาเข้มข้นเขาหวานเขาละมุน คุณภูริศวันนี้จะสนุกมากวันนี้ขอบคุณคุณภูริศมากๆนะคะที่ให้จ้าจ๋าและก็รายการ SME DIPROM เนี่ยได้มาทำความรู้จักกับ PARADAi วันนี้ขอบคุณค่ะ เชื่อแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าการทานช็อกโกแลตเนี่ยทำให้เรามีความสุขได้จริงๆเพราะวันนี้เจ้าจ๋ามีความสุขมากไม่ใช่เพราะว่าแค่ได้ทานช็อกโกแลตที่อร่อยมากๆนะคะแต่ยังได้สัมผัสถึงเสน่ห์ของ PARADAi ค่ะช็อกโกแลตแบรนด์ไทยที่ดังไกลระดับโลกอย่าลืมนะคะคิดถึงธุรกิจคิดถึงดีพร้อมค่ะแล้วพบกับจ้าจ๋าและรายการ SME DIPROM ได้ใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 11 โมงทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ของพี่อาจารย์เหรอคะ ไอศครีมโคนช็อกโกแลต
PARADAi เรามุ่งเน้นช่วยเหลือเกษตรกรทำสินค้าที่มีคุณภาพระดับสากลมีเอกลักษณ์ความเป็นไทย
Amarin Tiwi.